สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
เริ่มเกมแล้วครับเมืองทองจะบุกจากขวาไปซ้ายตามหน้าจอโทรทัศน์ในชุดสีขาวนะครับส่วนทางด้านการท่าเรือก็ชุดเก่งครับ
เลียดขึ้นมาครับถึงด้วยเควินเซนต์จิ้มออกไปด้านข้างครับจังหวะนี้สวยเลยครับลากกระชากขึ้นมาแล้วมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหพี่ชัยบอลกระชอกแล้วซ้ำลูกนี้ติดบล็อกอีกครับโอ้โห ว่าคิมดองจินยังบล็อกไว้ได้
ดูจังหวะตรงนี้กันครับโอกาสแรกของทางด้านการท่าเรือนะครับที่จะขึ้นนำครับจังหวะของวุฒิชัย เซฟตรงนี้บอลมันไปติดน้ำครับแล้วมาเร็วเหลือเกินครับแต่ที่เร็วไม่แพ้กันนี่ก็คือ <laughs> ทางด้านของกวินนะครับ
ลากลุยจิ้มต่อมาครับให้กับเควินเซนเควินเซนหักเข้ามาด้านในแล้วยิงลูกนี้กับภูมิโอ้โห
โอ้โห
ล้มตัวเซฟได้ครับว่าจังหวะนี้กวินยังถือว่า super save อีกครั้งหนึ่ง
เซนเปิดมาพอดีพอดีเลยแต่ต้องชมกวินแหละครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดย้อนกลับมาตรงนี้ครับยิงโอ้โห อาจจะเบาไปสักหน่อยครับแต่ว่าเครดิตคงต้องยกให้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยแหละครับ
ปฏิกิริยาเร็วมากครับจังหวะนี้ทางด้านกวิน กองกลางเห็นเพื่อนแลบมาแล้วแทงขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้ผู้ชัยแต่งเข้าไปพยายามจะเบียดลูกนี้เอาโดนเกี่ยวไม่ฟาวแล้วยิงยัดลูกนี้ตกไปได้ครับกวินโอ้โห ว่ากองก้า อยู่ด้านหลังกองหน้าแทงลูกนี้โอ้โหเสียบหนักครับจากตอนแต่ว่าได้เปรียบอยู่นิติพงศ์นิติพงศ์หยอดขึ้นมาเสาสองขึ้นโขกเน้นๆโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับว่าการท่าเรือขึ้นนำเมืองทองไปแล้วอ้าวแต่ไม่ได้ประตูครับโอ้โห
ยังไงครับ
ไม่ได้ประตูครับมากองเชียร์อย่าเพิ่งเฮ
ดูนะครับ กอข้าเนี่ยจะอยู่ไกลสุดของจอนะครับ อย่างตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
โอ้โหครับ
ดูนี่ก่อน โอ้ไม่ล้ำสิครับ
อืมก็ยืนเกือบเท่าๆกับสารัตเหมือนกันนะครับแต่ว่าว่าลูกนี้ผู้ตัดสินก็มองว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับ
อืม โอ้ห้อยท้ายนะครับเนี่ยครับ
อ่าเดี๋ยวดูตัวในสุดนะครับ
อาแต่มุมนี้
ก็ต้องอยู่มุมที่ผู้ตัดสินยืนอยู่อาจจะมุมดีกว่าเรานะครับอาจจะมุมตรงกับกว่าที่เราเห็นกันอยู่หน้าจอ
ครับ
อืม แตะขึ้นมาครับโอ้ตรงนี้เติมมาสวยตรงนี้ตั้งป้อมแล้วลองยิงดูลูกนี้แล้วก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับมีเซฟเหมือนกันครับลูกนี้กวิน
ครับ จากเซนเตอร์ฮาฟนะครับแลบขึ้นมาครับไม่มีตัวบล็อกลองยิงเลยโอ้โห ปลายนิ้วแหละครับ บอลลงพื้นนี่ไว้ใจไม่ได้ครับโดนนิดนึงครับ นาตานี้บอกไม่โดน แต่ผู้ตัดสินไม่เชื่อครับ
เป็นรวมรุ่นอีกครั้งหนึ่ง วุฒิชัยหักออกมา บอลขึ้นมาเอกภูมิซ้ายเอกภูมิยิงลูกนี้โอ้โหบอลกระชอกแล้วมา แต่ว่าที่ผ่านมายังอ่านจังหวะบอลได้เก่งนะครับ
ดูครับเอกภูมิดึงเข้าซ้ายดูนะครับลองยิงไกลหลายครั้งแล้วบอลตกพื้นนี่แหม่ ฉลับเป็นใจเหมือนที่อ่านไว้ก็รอดไปครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุแบดบาวส์ขึ้นมานี่น่ากลัวเหมือนกันครับ
เก็บบอลได้แล้วเปิดเข้ามาธีรศิลป์ไหลต่อมาเบียดบักคีตันครีตันแตะคีตันยิงเข้าข้างตาข่ายครับโอ้โหมา
จังหวะความแข็งแกร่งที่เอาชนะกองหลังมาได้แต่หลุดผู้รักษาประตูได้แต่แหมหลุดไปน่าเสียดายแล้วดูธีรศิลป์ให้ครับ โอ้ณรงค์ฤทธิ์เอาไม่อยู่แล้วมุมมันมีน้อยครับจังหวะยิงก็เสียหลักไปแล้วครับณรงค์ฤทธิ์เนี่ยชนแล้วนะครับแต่ก็ชนแรงกว่านี้ไม่ได้ครับอาจจะถึงจุดโทษแล้วใบแดง โอ้ก็ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยนะครับวรวุฒิออกมาเร็วครับแต่ไม่มุมสุดท้ายที่ยิงเหลือน้อย
สองสามคนสารัตเห็นแล้วครับไหลมาธีรศิลป์หลุดธีรศิลป์แตะเอามาโดนตัวตัวยกลูกนี้ก็โดนดักไว้ได้ครับโอสุชนกลับไปทีหนึ่งแตะทิ้งดีครับสุชนโอ้โห สองครั้งติดต่อกันครับสุชน
แหมตั้งแต่ตัวบล็อกด้านหน้านะครับไม่มีใครเข้าประกบสารัตนะครับปล่อยวิ่งสบายเลยแล้วดูตรงนี้ครับ อือหืออันนี้น่าจะเลือกยกกลับไปที่เสาไกลนะครับ อิทธิพันธ์รออยู่แต่ว่าไปไม่ถึงครับสุชนมาถึงก่อนจังหวะที่สองก็ลุกขึ้นมาเร็วนะครับไปโน่นเลยครับ เตะเสร็จขอเป่าป่าสักที
อ่าครับข้ามมาใหม่เมืองทอง มาริโอไหลมาธีรศิลป์ตวัดตามน้ำแล้วก็หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ยิงดีจริงๆครับธีรศิลป์แดงดาครับแล้วก็ขึ้นนำมาแล้วครับทีมเยือน เอส ซี เมืองทองครับ
โอ้โหคมกริบเลยครับจังหวะยิงตรงนี้ของธีรศิลป์ครับ โอ้คนอื่นมีโอกาสได้ส่องกันอยู่บ้างแต่ยังไม่ใกล้เคียงแต่มาคนนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับยิงครั้งแรก โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าจะเห็นว่าจังหวะมันพอดีจริงๆนะครับ ไหลมาเสาแรกแล้วยิงเสยเลยครับ
ก็เป็นจังหวะที่เด็ดขาดมากๆครับของเมืองทองครับอย่างนี้ไม่ไม่เปลืองจังหวะนะครับจังหวะเข้าทำนี่แล้วก็คมมากๆ
ยิ้มใหญ่เลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ทีมธีรศิลป์นะครับ
<laughs> ต้องติดแฮชแท็กแล้ว <laughs> มาดูกันครับจังหวะตรงนี้เนี่ยพื้นที่ริมเส้นเปิดเยอะมากนะครับแล้วให้มาไม่มีล้ำครับโดเชล่ามาปิดไม่ทัน
อ่ะ อ่าเรียกว่า กองหน้าเรียกว่าชั้นยอดได้ยิงแบบนี้ เรียกว่าเป็นลูกที่ลูกซ้อมเลยครับ
เข้าแสกหน้าเลยนะครับโอ้โหผู้รักษาประตูนี่ ไม่มีแม้แต่โอกาสจะใช้ปฏิกิริยาเลยครับ เข้าแบบนี้ไม่รู้จะรับยังไงครับ
ยังถือว่าฟอร์มยิงประตูอย่างร้อนแรงต่อเนื่องครับ อ้าวครับเควินเซนแตะหลุดไปได้ครับแล้วเปิดเลียดหักเข้ามาไอ้กระภูมิจับได้แล้วหมุนตัวยิงลงเดียว ว่าวันนี้ กวินนี่ก็ต้องรับเครดิตเยอะเหมือนกันครับครึ่งแรกเนี่ยทำให้ทีมยังไม่เสียประตู
โอ้ไม่ว่าจะบินหรือไม่บินแต่กวินก็เซฟได้หมดเลยครับวันนี้ดูนะครับ ฉลับด้วยแต่มือไวจริงๆครับ โอ้โห
เปิดเข้ามาก็ลูกแต่มุมขึ้นโขกทิ้งมาได้อวัยมะ ณรงค์ฤทธิ์ ยางมาได้ครับณรงค์ฤทธิ์กับเพื่อนแล้วยิงสวนลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับสวนอีกทีหนึ่งโอ้โหข้ามคานมงย้อนกลับมากอก้าให้จิรวัฒน์จิรวัฒน์ตั้งป้อมแล้วสวนลูกนี้ข้ามคานไปเลยครับโอ้โห แล้วก็หมดครึ่งแรกเลยครับการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ตามหลัง เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ช่วงนี้ขออนุญาตไปอัปเดตฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็บุรีรัมย์ครับเอาชนะลำพูนวอริเออร์สไปเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
มาที่กระพู เอกภูเปิดข้ามมาแล้วโฉบมาโค้งไม่โดนครับโอ้โห มาลูกนี้เคนวินเซน
จี๊ดกันหมดทั้งสนามเลยครับดูครับโดนแค่ไหนโอ้โหโดนบางมาก โดนบางมากครับแต่ก็เหมือนเจ้าตัวต้องการเสาไกลอยู่แล้วนะครับโอ้โห หนากว่านี้สักนิดนึงหรือว่าโดนเต็มๆย้อนเสาแรกนี่ไม่น่าจะรอดแล้วครับโอ้โหแต่ว่าพลาดไปครับเคนวินเซนต์
จะเปิดเข้าไปครับมาริโอ เปิดโด่งมาแล้วขึ้นโขกคนเดียวลูกนี้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับว่าสุดๆเหมือนกัน
ไม่น่าจะมีธงด้วยนะครับ ไม่แต่ไม่ล้ำครับเหลือเยอะเลยครับแต่ว่าแม่ไปหยุดเล่นกันหมดครับ ดีที่ว่าวรวุฒินี่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ สมาธิดีมากครับ
จะลุกเข้าไปไม่อาจจะคีตันแต่มาริโอมาแล้วแหมขวางไม่ได้ครับริโอเติมใหม่สารัตเปิดมาเอาครับไม่ล้ำหน้าครีตันได้เดียวครีตันซ้ายยิงไปติดครับโอ้โหวุฒิชัยดังดักได้ครับนะวรวุฒิ เทียศิลป์ข้ามมาครับ มาถึงมาริโอหยอดขึ้นมาเทียศิลป์หลุดจับบอลได้ไม่ล้ำหน้าล็อกมาเปิดเลียดแล้วยกลูกนี้ สองศูนย์ เลยครับโอ้โห แม่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ โอ้จังหวะหลุดเข้ามาแล้วต้องชมความนิ่งของธีรศิลป์แดงดาครับ นี่ครับไม่ยิงเองครับแต่เปิดให้ทิติพันธ์นี่อยู่ตำแหน่งดีกว่ายกข้ามตัวผู้รักษาประตูวรุษเข้าไปเลยครับ สองศูนย์
นิ่มๆเลยนะครับลูกนี้ถ้าเกิดว่ายิงเอามันยิงเอาแรงเนี่ยอาจจะไม่เข้าได้นะครับ โอ้บุกน้อยกว่าครับครองบอลน้อยกว่าแต่คมกริบเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหดูนะครับจังหวะตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรนะครับกองหลังก็อยู่กันเยอะแต่เนี่ยครับ ไม่ล้ำนะครับ ลีโฮตัวสุดท้ายเช็คไม่หลุดนะครับแล้วดู ขยับหล่อซะลีโฮหลุดจอเลยครับโอ้โหร้ายจริงๆดูนะครับนิดเดียวฟุบไปแล้วครับ
อือหือ
แล้วดูนี่ก็เหนือชั้นเหมือนกันครับทางด้านของธิติพันธ์ โอ้โห แต่วันนี้ธีรศิลป์นี่แม่ ซุปเปอร์ไซย่าเลยครับ มาน้อยแต่เฮดังๆเป็นสองรอบแล้วนะครับ
เล่นกับลีโฮ เอาลีโฮทนไม่ไหวก็ขึ้นมาแล้วครับลีโฮลีโฮหลบมาหนึ่งลีโฮไหลออกไปดึงบอลไปได้วินเซนต์กลับมาลีโฮลีโฮจิ้มลูกนี้โอ้โหติดกวินครับ โอ้โห เอกภูมิบอลยังไม่ออกนะครับ ภูมิขึ้นหลังไป นิติพงศ์มีโอกาสเลือกเปิดโด่งมาอันตรายโขกลูกนี้ย้อนกลับไปโอ้โหไม่มีตัวซ้ำ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปั่นโค้งมาเนี่ยโหม่งเข้ากรอบยากแล้วครับ แต่ตรงนั้นน่ะสีขาวโพลนเลยครับสามคน
เออใจคอเนี่ยจะมงชงเข้าข้างในเลยครับแต่ว่าตรงนั้นก็ไม่มีเพื่อนซะแล้ววีรศิลป์เปิดเข้ามาคีตันจับได้คีตันยิงเลียดลูกนี้เฉียวเสาไปครับโอ้โหวิรศิวา
แสดงว่าล้มบ่อยนะครับ ดูนะครับ โอ้โหหักหลุดออกไปเองครับเสาแรก
กลับมาใหม่ลงฤทธิ์ ลงฤทธิ์ยิงบอลฉลับโอ้โหไปเข้าซองกวินพอดี
สุดท้ายยังดีไม่พอครับ ดูครับ โชคดีด้วยนะครับบนบล็อกของสหรัฐไม่ได้เปลี่ยนทางมากนักนะครับ
จิรวัตรยกลูกนี้นิติพงษ์แตะคือกลับมาสวยครับวุฒิชัยซ้ายยิงฉลับข้ามคาน แม่ต้าผู้สินไม่ให้ด้วยครับ
ไม่ได้
อืมดูครับจังหวะวุฒิชัย โดนนะครับ
ดูนะครับ
ขาหลังเลยครับ เพราะว่าทิศทางบอลเนี่ยไม่ธรรมชาติด้วย
แต่ดูแล้วจับบอลแรกยาวไปนิดนึงนะครับทำให้เขายิงลำบากครับ
ตีโฮยัดเข้ามาใหม่ทำชิ่งลูกนี้อ่าแล้วชนจุดโทษครับเอกภูมิโอ้โหเรียกจุดโทษให้ทีมนั้นได้ แม่จังหวะนี้
ดูนะครับ
อือหือ
ก็เหมือนชนก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับ
คือจังหวะบอลมันเข้าทางเอกภูมิมากกว่าสุริยาครับ อืม เออเข้ามากลายเป็นว่าเข้ามากระแทกจากด้านหลังนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเจตนาก็น่าจะเข้าบอลแล้วครับ แต่ว่าด้วยจังหวะของบอลเนี่ยแท็กติกนะครับของการรอรับจุดโทษ โรเชล่าขยับไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเสียบเสาดิกเลยครับ
โอ้โห
<laughs> อีกนิดเดียวนี่ชนเสาแล้วครับ
เนี่ยยิ้มแย่ๆเลยครับต่อให้ไปถูกก็ไม่ทันครับ โอ้โหได้ออกจากเท้านึกว่าออกแล้วครับ โอ้โห เพราะคุณนิ่งเหลือเกิน เอาครับมันยังไม่จบกันง่ายๆครับท่าเรือกับเมืองทองครับ
อ่าพยายามกระตุ้นเพื่อนเราลุยกันต่อครับเวลาที่เหลืออยู่ อือหือ
มีตัวสดๆอยู่ในสนามแล้วนะครับส่วนณัฐกิจลงมาแทนแล้วด้วย โอ้โหได้ยิงแม่นมาก
ยิงเข้าหน้าต่างครับลูกนี้ ลำบากเลยครับที่จะเซฟผู้รักษาประตู อ่าวัวศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับอ่าวันนี้การท่าเรือไม่ทันนะครับไล่ตีเสมอไม่ทันแพ้ ทางด้านเอสจีเมืองทองเจ็ดไปหนึ่งประตูต่อสอง
โอ้โหเป็นเกมสุดมันเลยครับนี่สุดไปแล้วครับทางด้านของดัสกรทองเหลาครับ ก็เมืองทองขึ้นนำก่อนนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับจากทางด้านของธีรศิลป์แดงดานาทีที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็นาทีที่หกสิบสามเป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับก่อนทองจะมาอ่าก่อนที่ท่าเรือจะมาตามตีไข่แตกได้นะครับจากดาบิดโรเชล่าครับลูกโทษที่จุดโทษนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันแล้วครับ
อืม